สวัสดีครับรหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด นะครับ ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับนี่เป็นคลิปดวงชะตานะฮะเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็เดือนนี้ก็จั่วหัวไว้เลยนะครับ ว่าเจริญรุดหน้าราชาโชคมหาอุดพารักชื่นนะครับ ก็ดาวดีมีครับ ดาวดีมีนะฮะดาวดีมีเดินมาได้ตำแหน่งดีซะด้วย แล้วก็มาช่วยส่งเสริมนะฮะก็ ดาวที่ ดีก็ได้แก่ดาวอังคารนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์นะครับ ซึ่งเห็นกันชัดนะครับ ก็เลยต้องเน้นกันสักนิดหนึ่งนะฮะก็เพราะว่าอย่างดาวศุกร์เนี่ยนะฮะเป็น ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะฮะซึ่งเป็นดาวการเงินนะฮะของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ก็เคลื่อนที่มาอยู่ตรงภพปัตตนินะครับ ในวันที่ สิบ เก้า มีนาคมอยู่ยาวไปจนถึง สิบสอง เมษายนนะครับ มาอยู่ตรงนี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ นอกจากเป็นมหาอุดแล้วยังได้อุดมเกณฑ์ด้วย ดังนั้นเนี่ยนะฮะในเดือนมีนาคมเนี่ยก็จัดว่าต่อเนื่องยาวไปถึงเกือบครึ่งเดือนเมษายนเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่เดือนแค่เดือนมีนาเท่านั้นนะฮะยังต่อเนื่องไปเกือบครึ่งเดือนเมษายนนะฮะ ก็เป็นมหาอุดเป็นอุดมเกณฑ์นะครับ ดาวการเงินนะฮะมาอยู่ในภพปัตตนินะฮะคู่ค้าคู่สัญญานะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของความรักด้วยนะฮะความรักถึงได้บอกว่ามันจะพารักชื่นคนเราพอมันจิตใจชื่นบานนะครับก็เงินเงินทองมันมีดีเนี่ยยังไงเนี่ยความรู้สึกรักใคร่หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะพลอยไล่ดีตามไปด้วยนะครับ อย่างว่านะครับ เงินมี คนเราก็สบายใจนะครับ คนเราก็สบายใจเพราะการมีเงินไหลเวียนกันมานั่นแหละครับ ก็ส่วนดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนี่ก็เป็นเจ้าเรือนภพสาชานะครับ นะฮะก็ มาอยู่ที่ภพสุภะนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยดาวอังคารที่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาอยู่ในภพสุภะก็ สังคมแวดล้อมนะครับ เพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับ ก็นำพาความเจริญรุดหน้านะฮะมาสู่นะฮะด้วยราชาโชคนะครับ ด้วยราชาโชคนะฮะฉโลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะครับ ก็ ดาวดีๆนะฮะดาวดีๆก็ได้ตำแหน่งดีเขาต้องบอกว่าดีแหละครับนะตรงไหนอยู่ตรงดีมันก็จะส่งผลดีโดยเฉพาะอย่างดาวอังคารเนี่ยนะดีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ยาวไปจนถึงสิบสี่เมษายนเลยนะครับผมเวลาเกือบเดือนครึ่งนะฮะก็ราวๆสี่สิบกว่าวันทีเดียวนะครับดีรออยู่นะฮะจังหวะดาวศุกร์เองซึ่งเป็นดาวการเงินยังตามมาทีหลังเลยนะครับ แน่นอนครับดาวเสาร์ก็ยังอยู่ที่ภพปุตตะเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับก็เรื่องการ ลงทุนระยะสั้นนะครับบุตรบริวารอะไรต่างๆเนี่ยความเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เกิด ความง่ายขึ้นในหลายๆเรื่องนะครับ แน่นอนฮะอาจจะมีเขาเรียกว่า ง่ายในแบบที่ยากอะไรคุณจะฟังอาจจะฟังแล้วงงคือตามสไตล์ดาวเสาร์เนี่ยนะฮะคือกำลังมันมีเนี่ยเราจะสามารถทำสิ่งที่ยากได้เหมือนกับสิ่งที่ง่ายนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ย ในภพปุตตะเองก็ยังมีดาวพฤหัสมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ไปอีกพักหนึ่งนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมก็เรียกได้ว่าตลอดเดือนทั้งเดือนมีนาคมเนี่ยความ เปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ในขณะที่ดาวสองดวงนี้อยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะฮะแต่แนวโน้มเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย กำลังเดินหน้านะครับแล้วก็กำลังจะเดินหน้าไปเข้าสู่ภพอรินะฮะแต่ก็อย่างไรเสียก็คงต้องรอให้หมดเดือน มีนาคมไปซะก่อนนะครับก็ พอในจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่ไปอยู่ที่ภพอริเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเพราะยังไงมันก็ยังไม่ใช่เรื่องของเดือนนี้มันเป็นเรื่องของเดือนหน้านะฮะเป็นเรื่องของเดือนหน้ายังไม่ต้องกังวลไปนะฮะทีนี้เรามาดูดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันซึ่งก็คือดาวพุธดีกว่านะครับแน่นอนครับดาวพุธเนี่ยนะฮะอยู่ที่ภพปุตตะเนี่ยมาพักใหญ่แล้วอยู่มาตั้งแต่สามสิบธันวานะฮะมันจะอยู่ที่ภพปุตตะเนี่ยไปอยู่จนถึงเก้ามีนาคมนะฮะดังนั้นเนี่ยในช่วงประมาณเกือบๆสิบวันแรกนะหนึ่งในสามของเดือน นะฮะดาว พุธซึ่งเป็นดาว ประจำตัวของท่านและยังเป็นดาวการงานของท่านด้วยก็ยังอยู่ในภพปุตตะอยู่นะฮะแต่พอหลังวันที่เก้ามีนาคมไปแล้วเนี่ยมันก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพอรินะฮะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคและจุลจักรนะครับก็พุธอยู่ที่ตำแหน่งนี้เดินค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ในช่วงสั้นๆฮะมองแล้วไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นะครับไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นะฮะก็ตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้พอไม่เกินสองสัปดาห์แล้วก็รีบออกไปเนี่ยนะมันก็เลยเป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าการอยู่ การที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะฮะเดินเข้ามาอยู่ในภพอริแน่นอนภพอริย่อมเป็นทุกสถานภพนะฮะก็เป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆแต่ผมมองว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกันแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่เหลือบากว่าแรงนะไม่เหลือบากว่าแรงเพราะอะไรเพราะตำแหน่งดาวที่มันดีโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การเงินแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเ, เพื่อนฝูงการงานความเจริญรุ่งเรืองของท่านเนี่ยมันมีตัวช่วยรออยู่แล้วตรงนั้นเนี่ย โดยตำแหน่งดาวที่ดีที่มันไปรออยู่เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะดี นะฮะแล้วก็ทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันผ่านไปได้นะฮะผ่านไปได้เลยทีเดียวนะครับผม ดังนั้นในเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะเรื่องดีก็มีนะครับเรื่องที่ระวังก็ต้องมีนะฮะเพราะว่าในช่วงวันที่เก้ามีนาถึงยี่สิบหกมีนาคมเนี่ยแน่นอนครับการที่ดาวประจำตัวของท่านนะฮะซึ่งเป็นดาวการงานด้วยเนี่ยอยู่ในภพอริเนี่ยนะจะทำอะไรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นสองเท่านะฮะหรืออาจจะต้อง เจออะไรที่ยากบ้างนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเรารู้จังหวะรู้อะไรอยู่แค่สองสัปดาห์ครับมันไม่นานนะฮะพอพ้นสองสัปดาห์ที่เอ่อท้ายๆไปนี่แล้วเนี่ยโอ้โหทีนี้แล้วครับก็จะเข้าไปอยู่นะฮะร่วมนะฮะกับ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาว นะครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านนะฮะในภพปัตตนินะครับคู่ค้าคู่สัญญานะฮะเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับยังไงเสียเนี่ยก็ต้องบอกไว้ได้เลยว่ามีเรื่องดีต่อเนื่องยาวไปจนถึงเดือนเมษายนอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยระวังแค่ช่วงล็อกประมาณราวๆสักช่วงกลางเดือนเท่านั้นเองครับหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็จะคลี่คลายไปแล้วก็มีแต่แนวทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับนะฮะตั้งแต่ช่วง ก็เรียกว่าดีหัวนะครับระวังกลางนะฮะแล้วก็ดีท้ายนะฮะต่อเนื่องไปนะเพราะช่วงท้ายต้องมีเก็บเงินต้องวางบินอะไรทำนองนี้ประมาณนั้นนะครับผมนะฮะก็ยังไงก็ขออวยพรให้ผ่านพ้นอุปสรรคนะครับแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆนะครับได้รับผลดีจากความเจริญรุ่งหน้าของราชาโชคและก็มหาอุดซึ่งจะนำพาความรักที่ชื่นบานนะครับมาสู่ตัวท่านนะครับ โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในข่าวต่อไปนะครับรหัสดาวเจ็ดแปดสวัสดีครับก็ช่วงนี้ก็ยังมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับมีค่าครูเบาๆนะครับสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด นะครับตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ